สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ สามร้อยหกสิบ องศา Real X ครับ เรื่องแรกในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายธีรภัทร์วัย แปด ขวบ ซึ่งรอดตายมาจากการหลงป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลังจากที่เขาเดินเข้าไปหาแม่ในไร่มันสำปะหลัง อย่างจุดที่เคยไปเป็นประจำนะครับ เด็กคนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่ายาวนานถึง สี่ วันเต็ม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่เด็กชายตัวเล็กๆ จะมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความลี้ลับของป่าได้ยาวนานขนาดนั้น เขาต้องเผชิญกับความร้ายกาจอะไรบ้าง นี่คือเรื่องราวอันน่าทึ่งจากปากของเด็กชายหลงป่าคนนี้ครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วงร่วมมือกับชาวบ้านและทุกภาคส่วนกระจายกำลังออกค้นหาเด็กชายธีรภัทร์หรือน้องป๋อวัยแปดขวบ หลังจากหายตัวไปจากบ้านพักบนหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วงปางเข้าสาร ซึ่งก่อนเกิดเหตุน้องป๋อได้ออกมาเล่นกับสุนัขหน้าบ้านก่อนจะหายตัวไป
ตอนนั้น สองคนพ่อลูกนั่งทานข้าวกันอยู่ครับ พออิ่มข้าวปุ๊บน้องก็โยนชามให้ผมบอก แกบอกว่า พ่อล้างชามให้หนูนะเดี๋ยวหนูไปเที่ยว แกก็วิ่งจากห้องไป แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจว่าแกวิ่งนึกว่าแกวิ่งมาเล่นกับหมาสองตัวตรงนี้พอบ่ายสามโมงครึ่ง ผมเอะใจว่าเอ๊ะลูกทำไมไปนานจัง ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามหมู่บ้านตามที่เด็ก เขาไอ้ <coughs> ที่เล่นด้วยกันนะนะถามแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมาทางนี้นะไม่มี
ทีมค้นหากระจายกำลังไปตามทิศต่างๆค้นหาตลอดทั้งคืนแต่ก็ยังไร้วี่แวววันที่สองของการค้นหาก็มีข่าวดีให้ชื่นใจได้บ้าง เมื่อสุนัขสองตัวที่หายไปพร้อมกับเด็กได้กลับมาบ้านอย่างปลอดภัยแต่ก็ไม่มีวี่แววที่เด็กจะปรากฏตัวพวกเขาคาดว่าเด็กอาจจะวิ่งตามสุนัขเข้าไปชายป่า จนหลงทิศหาทางกลับไม่เจอ
ก็ยังก็คิดว่า ก็คิดว่ามีความหวังอยู่แค่วันที่สองเอง ประเด็นหลักคือว่าหลงป่ากับ ตกน้ำสระ
ได้มีการไปหาที่ลำธารหรือว่าน้ำตรงแถวๆนี้ไหมครับ
หาครับเขาจ้างนักประดาน้ำไปดำน้ำสระทำอะไร
วันที่สามของการค้นหายังคงไร้วี่แววของเด็กครอบครัวน้องป๋อจึงต้องพึ่งไสยศาสตร์ไปอีกทางด้วย พวกเขาตระเวนไปหาหมอดูหมอผีเก่งๆทั่วทุกสารทิศซึ่งทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กยังไม่ตาย แต่เหลือเวลาไม่มากแล้ว
คืนที่สาม หมอก็ทักว่า ลงไปทางทิศตะวันตกมันจะมีร่องน้ำอยู่ ว่าเด็กอยู่ตรงนั้น ว่ารีบไปถ้าไม่รีบไปถ้าพ้นคืนนี้ไป ถ้าพ้นวันที่สี่ไป บอกว่าเลิก ไม่ต้องมาตามหาแล้ว
วันที่สี่ของการค้นหาทีมงานตัดสินใจไปค้นหายังจุดที่หมอผีทักอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ไปค้นหามาแล้ว พอถัดมาในช่วงบ่ายทุกคนก็ได้รับข่าวดีเมื่อทีมค้นหาแจ้งผ่านวิทยุสื่อสารว่าพบตัวน้องปอแล้วซึ่งไปเจอตัวอยู่ที่ธารน้ำบนหุบเขาฝั่งทิศตะวันตก
ร่องรอยนอนตรงก้อนหินนะครับ ก้อนหินมีก้อนน้อยๆอยู่ รอยนอนช่องนั้นเป็นเป็นสองร่อง
พี่เข้าไปเจอเขาในสภาพยังไงบ้างฮะ
เขานั่งอยู่ครับ
ตั้งอยู่
นั่งอยู่ที่ริมหนองน้ำ
ครับเอ่อร้องไห้หรือยังไงฮะ
ไม่ไม่ไม่ร้องครับ
จุดที่พบอะฮะห่างจาก ตรงนี้กี่กี่โลอะครับ
ก็ประมาณสองโลกว่า
สองโลกว่า
สภาพจิตใจของป๋อบอบช้ำอย่างหนักสภาพร่างกายก็ไม่ต่างกันตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลร่างกายผอมซูบจนหนังติดกระดูก
ก็คือว่าคิดว่าเป็นปาฏิหาริย์นะ ธรรมดาเขาไม่มีความหวังนะทุกคนที่ไปตามอ่ะ คือว่าถ้าเจอก็คงจะ นั่นอย่างเดียว เอาแต่ร่างกลับมาอย่างเดียวละ
ฝนไม่ก็ตก พี่ไม่ถามมันนะ ไม่ถามไม่ถาม
สี่วันที่หายไป สี่วันที่เฝ้ารอ มีเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีผ่านเข้ามามากมาย เราเชื่อว่าในช่วงเวลาสี่วันมีประสบการณ์มากมายเกิดขึ้นกับตัวเด็ก คำล่ำลือเรื่องราวอาถรรพ์ของผืนป่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ และสี่วันในป่าทึบ เด็กน้อยผู้นี้ใช้ชีวิตอยู่อย่างไร นี่คือเรื่องราวอันน่าทึ่งจากวาจาของเด็กชายหลงป่า น้องป๋อผู้นี้ครับหลังจากป๋อออกมาเล่นกับสุนัขหน้าบ้านได้สักพักหนึ่ง ท่าทางพวกมันก็ตื่นกลัว จากนั้นสุนัขคู่ใจทั้งสองตัวก็วิ่งออกไปทางขอบชายป่า ป๋อได้วิ่งตามสุนัขไป จนทำให้เขาได้พบเจอกับเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน
วิ่งเล่นกันอย่างเดียว
วิ่งเล่นกับใครครับ
วิ่งเล่นกับเพื่อน เพื่อนเยอะ ของกินเยอะ
เขาบอกว่าเขาไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่บ้านคนเหรอครับ
ครับ
อืม
บอกว่าบ้านเขาหลังใหญ่สวย
ในคืนแรกเด็กหญิงได้พาป๋อไปนอนบ้านไม้หลังใหญ่ไปพบกับเพื่อนมากมายไปพบกับของกินหลากหลายและพบกับความสุขที่ทำให้เขาลืมตัวตนแต่การล้มลงครั้งนี้ได้เรียกสติของเด็กน้อยกลับมา เมื่อสติกลับคืนมาแล้ว ป๋อและสุนัขพยายามหาทางออกป๋อวิ่งตามสุนัขไม่ทันจนพลัดหลงกันไป ตอนนี้เด็กน้อยเหลือตัวคนเดียว เขาได้เดินฝ่าขวากหนามไปเรื่อยๆหวังว่าจะได้พบบ้านที่คุ้นเคยอีกครั้ง
เด็กเขาก็เห็นคนที่เดินผ่านไปนะเจ้าหน้าที่เดินผ่านไปนะ เรียก แต่ทางนี้ไม่ได้ยิน แต่น้องน้องเขาว่าเขาคุยฟังว่าได้ยิน ได้ยินคนเรียกกัน เขาเห็นเนี่ยเดิน ก็บอกว่าเห็นเนี่ยเดินผ่านไปเนี่ยทำไมไม่เห็นหนูว่างั้น
เย็นวันที่สองของการหลงป่า ป๋อได้พบกับเพื่อนสนิทคนเดิมอีกครั้งเด็กหญิงได้นำทางให้ป๋อมาพบกับธารน้ำ และมันก็คือสวรรค์ของเด็กน้อยคนนี้
กลางคืนเขาก็จะวิ่งเล่นเขาว่าไปวิ่งเล่น วิ่งเล่นกับเพื่อนในบ้าน
ในบ้าน
ครับ
สิงสาราสัตว์
ไม่มี
ไม่เจอครับ
ครับ มันไม่เจออะไรมีแต่เพื่อนเล่นกันวิ่งเล่นกัน สนุก แต่ข้าวไม่ได้กิน บอกเขามีความสุข สบายดี
ก่อนนอนป๋อได้ใช้กิ่งไม้ใบไม้ มาเรียงต่อๆกันเป็นที่นอน บนโขดหินและคืนวันที่สองของการหลงป่าตลอดทั้งคืนเด็กน้อยได้ยินเสียงสิงสาราสัตว์มากมาย ทั้งๆที่นี่ก็คือแหล่งน้ำ แต่ที่น่าแปลกก็คือพวกมันกลับไม่เข้าใกล้ตัวเด็กเลย
นอนตรงป่า
นอนตรงป่า ริมน้ำปะ เอาอะไรมานอน
ใบไม้
เอาใบไม้มานอนใครสอนครับ
ทำเอง
ทำเองเหรอ
วันที่สาม และสี่ของการใช้ชีวิตในป่า เด็กชายปักหลักรอความหวังอยู่ที่ริมลำธาร น่าแปลกที่บางครั้งเขากลับสัมผัสได้ถึงความสุข ทั้งเพื่อนและอาหาร แต่บางครั้งเขากลับทุกข์ทรมาน หวาดกลัวและหิวโหย ร่างกายของป๋อแย่ลงเรื่อยๆ หูตาเริ่มฝ้าฟาง และภาพสุดท้ายที่เห็น คือภาพอันเลือนลางของกลุ่มคนและแสงสว่าง
สถานที่จริงก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่อย่างที่เล่ามามันเป็นในอีกภพนึงอะ เป็นจิตวิญญาณนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ
เพราะว่าชนวนเหตุที่น้องหลงป่าครั้งนี้เป็นเพราะน้องหลงทางจริงๆหรือว่ามันมีปัญหาอะไร ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับน้องอีกบ้าง
ไม่มีนะครับ มีตรงป่าคนนี้ก็คิดว่า มันเป็นไอ้ ก็อย่างที่เขาว่านะเป็นพิธีต่างๆ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากคำบอกเล่าของเด็กผู้นี้ คุณผู้ชมว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล แต่สำหรับครอบครัวน้องป๋อพวกเขาเชื่อทุกคำพูดของลูกน้อย และก็อยากจะขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือรวมถึงผีสางเทวดาในป่าเขาที่ชี้ทางและคืนชีวิตให้เด็กน้อยผู้นี้ได้กลับมาที่บ้านของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ไหวพริบปฏิภาณของเด็กบวกกับความโชคดีหลาย ๆ อย่างทำให้น้องธีรภัทร์รอดชีวิตมาได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ แต่ว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กทุกคนเสมอไปแล้วนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กแล้วผู้ใหญ่อย่างเราๆห้ามคลาดสายตาไปเด็ดขาดครับ